ก็ไม่ต้องกังวลว่ามีเสียงพราหมณ์หรือว่า มีเสียงดนตรีไทยนะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าคุณได้ยินคนเดียวหรือเปล่า
กิจกรรมสำหรับเจ้านางอย่างเรานะคะ ก็คือการพับดอกบัวค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ไปพักนะคะ ซึ่งไปพัก episode นี้เนี่ยถือว่าเป็น episode พิเศษแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็น Birthday Edition ค่ะ ก็คือเป็นตอนของวันเกิดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เอ็มเข้ามาพักนะคะเอ็มมาพักกันที่ The Athenee Bangkok ค่ะ ซึ่ง เป็นโรงแรมในกลุ่มของ Luxury ของในเครือของMarriott นะคะแล้วก็เข้ามาพักในตรงกับวันเกิดของเอ็มเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทางโรงแรมก็จัดเป็น birthday surprise ให้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ ห้องที่เรามาพักกันในห้องนี้เนี่ยก็คือเป็นห้อง The Athenee Suite ค่ะ ซึ่งเป็นห้องสูทที่ถือว่าหรูหราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า บรรยากาศของในห้องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ห้องของ เอ็มที่เอ็มได้ค่ะ จะเป็นห้อง 2202 อยู่ชั้น 22 นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในห้องมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็สะดวกสบายขนาดไหนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูห้อง Athenee Suite นะคะ เอ็มขอพาทุกคนมาร่วมกิจกรรมของทางโรงแรมกันก่อนค่ะ ซึ่งกิจกรรมของทางโรงแรมก็จะมีเป็นรายวันเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เอ็มเข้าร่วมจอยในครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมี 2 อย่างค่ะ ก็คือเป็น ทัวร์โรงแรมในห้อง theme suite นะคะ ห้องก็คือเป็นห้องรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นการพับดอกบัวค่ะ แล้วเราก็สามารถเอาแจกันที่เราพับดอกบัวแล้วเนี่ยมาตกแต่งในห้องของเรากันต่อไปได้ค่ะ งั้นเราไปเริ่มกับกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ ก็คือไปดูธีมสูทห้องรัตนโกสินทร์แล้วก็ทัวร์ประวัติของโรงแรมค่ะ
โรงแรมนะครับก็คือเป็นวังเก่านะครับ ชื่อวังว่าวังคันธวาสนะครับ วังคันธวาสนะครับแปลว่าสถานที่ที่มีกลิ่นหอมนะครับคันธวาสนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Scent Residence นะครับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะครับ
อืม
เป็นพระราชปิตุฉาหรือเสด็จป้าในสมเด็จรัชกาลที่ 9 นะครับผมก็คือเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
นะครับกับพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีนะครับผมก็คือสายตรงร9เลย ถ้าปัจจุบันก็ มีพระชนมายุอยู่ก็จะเป็นเสด็จย่า
อืม
เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นพี่สาวของพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนั่นเองนะครับผม
อืม
โปรดนะครับก็จะชอบดอกไม้นะครับผมแล้วก็เครื่องหอมนะครับรวมถึงการเย็บปักถักร้อยต่างๆนะครับรวมถึงสนับสนุนการศึกษาของหญิงไทยด้วยนะครับ เลยเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมครับเราจะเห็นว่ามีทั้งการเย็บปักถักร้อยดอกไม้และมีกลิ่นหอมทั่วล็อบบี้เลยนะครับเช่นเดียวกันกับสัญลักษณ์ของโรงแรมนะครับพายพินของเรานะครับสัญลักษณ์โรงแรมเราก็จะเป็น ดอกไม้ที่พระองค์ชอบโปรดที่สุดนะครับก็คือดอกพิกุลนั่นเองนะครับเรียงร้อยด้วยศิลปะแบบโครเชต์นะครับผมแล้วก็เราจะได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเราพักที่นี่เดินไปไหนมาไหนก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้อยู่นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของโรงแรมเรานั่นเองนะครับผม สอดแทรกศิลปะทั้งหมดเลยนะครับในหลาย ๆ ส่วนของโรงแรมนะโรงแรมเราได้รางวัล The Best Interior Design นะครับของ Asia Pacific Property Award ในปี 2015 ตอนที่เรา rebranding นะครับแล้วเสร็จในปี 2017 จาก Le Méridien นะครับที่เรารู้จักกันดีในนามของ Plaza ที่นี่ Le Royal Méridien นะครับเปลี่ยนมาเป็น The Athenee Hotel A Luxury Collection Hotel Bangkok แล้วเราก็เลยนำกิจกรรมนี้ Destination Discovery นะครับมานำเสนอแล้วก็ได้เล่าประวัติชีวประวัติของพระองค์รวมถึงประวัติของโรงแรมด้วยนะครับ เราจะเห็นได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่พระองค์ชอบอย่างเช่นการนำสิ่งที่พระองค์ชอบมาตกแต่งครับ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับ ก็เป็นพรมลายเย็บปักถักร้อยนะฮะเห็นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพดานนะครับลวดลายต่างๆ บนฝ้าผนังนะครับแล้วก็อย่างแม้กระทั่งมีความหมายแฝงอยู่นะครับก็จะเป็น chandelier นะครับ อันนี้คือเป็น jasmine garland นะครับ หรือพวงมาลัยดอกมะลิเพราะว่าล็อบบี้คือสถานที่แห่งการต้อนรับลูกค้าถูกไหมครับ ต้อนรับแขกเหรื่อมาจากสถานที่ต่างๆนะครับ ด้านนู้นนะครับ เราจะมี Royal Barge นะครับ ก็คือเป็นอนันตนาคราช Royal Barge นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีคนเดินทางไปมาหาสู่จากต่างถิ่นต่างที่มานะครับรวมถึงต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยมีความหมายแฝงอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ มีความเป็น Royal Blend Design นะครับ อันนี้นะครับเป็นกิมมิคนะครับ เวลาเช็คอินก็จะมีกิมมิคอยู่นะครับ ว่าเหมือนขันโตกหมากพลูอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเซตหมากพลูเพราะว่าสมัยก่อนรัชกาลที่
เออเออเอออะไรอย่างนั้นใช่
5 เนี่ย คนไทยยังนิยมเคี้ยวหมากกันอยู่ เหมือนเวลาเราไปบ้านใครเรามาจากต่างที่ไปทุกจะมีคำสอนบอกว่าเวลาไปบ้านใครเรือนใครนะครับ
อืม
เจ้าของบ้านจะต้องนำสิ่งเหล่านี้มาต้อนรับ
อ
หมากพลูมาต้อนรับก็เป็นการต้อนรับของคนสมัยในรัชกาลที่
ืม อืม
5 นั่นเอง ก็เลยเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่มีไว้ที่เคาน์เตอร์
อืม อืม
reception นั่นเองจินตนาการภาพของวังคันธวาสตอนที่พระองค์หญิงแบบเวลาใช้ชีวิตเวลาว่างนะครับ ในการอ่านหนังสือ แล้วก็มองภาพออกมาตรงคลองสังเกตไหมครับว่าสระน้ำเราเนี่ย จะไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม จะเป็นรูปคล้ายๆแบบ canal
อืม
เป็น shape แบบ canal shape
อืมทุกอย่างมี story หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ จริงๆตรงนี้วังฟังก์ชันนี้ครับมันสามารถมองออกมาได้เขาเรียกฟังก์ชันนี้ครับชื่อว่าคันธวาสมันสามารถมองออกมาได้
มอง
มันก็เหมือนกับจินตนาการภาพของพระองค์หญิง ใช้เวลาว่างแล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็มองลงมาที่คลองที่ศาลาอะไร
อืม
สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะครับ พระองค์มีชื่อเล่นนะครับเป็นพระองค์หญิงแหม่ม
อืม
ทำไมถึงชื่อพระองค์หญิงแหม่มเพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้นำแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นองค์อุปถัมภ์หลักของสตรีในยุคนั้นนะครับ เราจะเห็นได้จากการแต่งตัวของพระองค์นะครับ จะไม่เหมือนกับแบบพระราชวงศ์ที่แบบว่าใส่เครื่องเพชรอะไรมากมาย พระองค์จะใส่เหมือนยุโรปก็คือแบบใส่เป็น Pearl necklace นะครับเหมือนกับว่าเขาเรียกสร้อยไข่มุกอย่างเงี้ยนะฮะเป็นแบบฝรั่งในสมัยยุครัชกาลที่5เขาแต่งตัวกันประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
เราจะมีการจัดพิธีแบบ Memorial Day นะครับ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับของทุกปีเลยนะครับ
อืม
สมมติถ้ามาพักช่วงเวลานั้นก็ไม่ต้องกังวลว่ามีเสียงพราหมณ์หรือว่า มีเสียงดนตรีไทยนะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าคุณได้ยินคนเดียวหรือเปล่านะครับ ว่าเพราะเรามีกิจกรรมเสียงนะครับทุกคนได้ยินเหมือนกันนะครับ
แล้วคุณบอลก็พาขึ้นมาดูหนึ่งในห้องของธีมสูทนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะกับห้อง Rattanakosin Suite ค่ะ
ห้องนี้ครับชื่อช่อจะ Rattanakosin นะครับ ก็จะมีความเป็น กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ หรือเป็นในยุค Rattanakosin ตอนต้นนะครับ เพราะว่าศิลปะเนี้ยก็คือหลังจากที่มีการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนมาเป็นกรุงธนบุรีแล้วก็ Rattanakosin โดยอาจจะยึดต้นแบบของกรุงศรีอยุธยาไว้ถูกไหมครับ chandelier นี่เป็นรูปของพระอาทิตย์ทรงกลดในสมัยคนเอเชียเชื่อว่าถ้าได้เห็นพระอาทิตย์ทรงกลดคือ แสดงถึงความโชคดีนะครับมั่งคั่งนะครับเพราะนั้น ก็เลย มันเลยมีความหมายอันเป็นมงคลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงมีรัศมีของพระอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นนะตรงพรม ก็จะมีรัศมีของพระอาทิตย์ทำให้ ใครแล้วแต่ที่ทำการใด ๆ ตรงนี้นะฮะ ก็ แสดงความโชคดีมั่งคั่ง แล้วก็สมัยก่อนก็การตกแต่งหรือเฟอร์นิเจอร์ก็ยังมีไม่มากนะครับ เราก็จะนำอย่างเช่นเรานำเสลี่ยงมาเป็นโซฟา นะครับ จะเป็นรูปลักษณะของคล้ายๆกับ
อืม
เสลี่ยงเนาะ วัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยในสมัยนั้นนะครับ อย่างกรุงศรีอยุธยาก็จะแบบประตูหน้าบานก็จะเป็นแบบมีเทวดาปกปักรักษานะครับ ต่างๆ ก็จะแบบเชื่อว่าปกป้องสิ่งโชคร้ายไม่ให้เข้ามาใน คนในครอบครัวนะครับ รวมถึงตู้โชว์ในสมัยนั้นเราก็ไม่มีนะครับ เราก็นำ ตู้พระไตรปิฎกนะครับมาเป็น ที่เก็บของ เราเป็นห้องนี้จะ functional จะเป็น two bedroom นะครับ
Two bedrooms
จะแบ่งเป็นmaster bedroom แล้วก็เป็นห้อง guest room ก็คือเป็น twin bed
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ห้อง master bedroom ก่อนนะครับ อันนี้ห้อง master bedroom นะครับ
ว้าว
สมัยก่อนคนไทยก็จะ นิยม นำเตียงไว้กลางห้องนะครับ เพราะว่ามันจะมี เพื่อระวัง มดหรือแมลงไต่ตามแบบ กำแพงหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็หรือมี การป้องกันพวกยุงอะไรอย่างนี้ด้วย มีมุ้งเนาะสมัยก่อนนะครับ ภาพวาดฝาผนังครับจิตรกรรมฝาผนัง นะครับ อันนี้พอจะทราบไหมครับว่าเป็นภาพอะไร เป็นสัญลักษณ์เศวตฉัตร แบบนี้นะครับ รวมถึงมีการแสดงโข เห็นไหมฮะในเพราะว่าเมื่อก่อนนะเป็นที่ โขนนี่ยังแสดงได้ในเฉพาะพระบรมมหาราชวังเท่านั้นนะครับ ในวังเท่านั้นยังไม่สามารถที่จะ เป็นให้กับประชาชนทั่วไปได้นะเราก็เลยมีการแห่เรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะสามารถปั่นจักรยานนะครับออกกำลังกายได้นะครับ ระหว่าง นะครับชมวิวไปด้วยนะครับวิวก็จะ วิวสวยเลยนะครับตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องน้ำ master bedroom นะครับ ก็กว้างพอสมควรเลยทีเดียว ก็จะมีห้องน้ำแยกมีห้องตู้เสื้อผ้าหรือว่าห้องแต่งตัวแยกเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวผมจะนำ คุณสุภชัยนะครับกลับสู่ยุคในสมัย รัชกาลนะครับที่5นะครับโดยการแต่งตัว แบบ ชาววังในสมัยรัชกาลที่5นะครับ
ว้าว
เรามีเตรียมโจงกระเบนมีเตรียมเสื้อไว้ให้คุณสุภชัยแล้วเรียบร้อยนะครับ
ว้าวขอบคุณมากครับ
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่เจ้าหลวงที่ไหนนะคะ แต่เป็นเจ้านางค่ะในคราบเจ้าหลวงค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ คือพับดอกบัวค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับเจ้านางอย่างเรานะคะ ก็คือการพับดอกบัวค่ะ มาดูกันค่ะว่า กิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สวยๆ
เราจะมาทำแบบ ง่ายๆก่อนเลยนะครับ ก็นำดอกบัวที่ เราเลือกดอกบัวที่มันเป็นสีชมพูแซมนะครับ เพราะว่ามันจะได้เวลาพับมันจะได้เป็น layer ของสีนะครับ มันก็จะสวยกว่านะครับ อันนี้เราก็จะอันที่ไม่สวยเราก็เด็ดออกไปก่อนนะครับ อันแบบง่ายๆเลยครับ ก็คือการแบบนี้เราเรียกว่าแบบ พับแบบมะลินะครับ ผมหรือจัสมิน พับง่ายๆครับ แค่แบบนี้
อืม
ไปเรื่อยๆจนถึง ปลาย
อืม
ลองดูไหมครับ
หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมารีวิวห้องพัก The Athenee Suite ของเรากันค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องน้ำห้องแรกนี่เลยค่ะ และนี่ก็เป็นดอกไม้ที่เราไปจัดกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มาตั้งโชว์ในห้องกันค่ะ ห้อง Athenee Suite นี้จะแบ่งเป็น 3 โซนใหญ่ๆนะคะ ก็โซนแรกจะเป็นliving area นะคะ ก็จะมีโซนที่พักผ่อนดูทีวีกินขนมนะคะ โต๊ะทำงาน โซนเครื่องดื่มนะคะ ก็จัดเตรียมไว้ให้ทุกอย่างเลยค่ะ ชากาแฟ เครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็โต๊ะทำงานนี่ค่ะ ก็อุปกรณ์ครบพร้อมเลยนะคะ แล้วทางโรงแรมก็มีการจัดเป็น Welcome Set มาให้ด้วยค่ะ มันจะมีผลไม้นะคะ มีขนมไทย พวกขนมผลไม้อบแห้งนะคะ แล้วก็มีเค้กฉลองวันเกิดนะคะ ที่เราเกิดในวันนี้ แล้วก็มีเป็นช็อกโกแลต Welcome Set ด้วยค่ะ ทุกอย่างจุกๆค่ะ อิ่ม บรรยากาศของห้องนี้นะคะ ถึงจะเป็น modern ก็จริงค่ะ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวดูห้องถัดไปก็คือห้องนอนของเราค่ะ แล้วก็ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้อง King Bed ค่ะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซฟานะคะ คล้ายๆเสลี่ยงยาวๆค่ะ นอนดูทีวีกันไปได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูห้องน้ำห้องใหญ่กันค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ มีโซนอาบน้ำชักโครกนะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำ2อ่างนะคะ แล้วก็ amenities ที่นี่เนี่ยเขาใช้ของทานค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องอะไรต่างๆ ครบครันเลยค่ะ แล้วก็เนื่องในโอกาสวันเกิดนะคะ ทางโรงแรมก็จัดเป็น Happy Birthday บนเตียงนอนน่ารักมากๆเลยค่ะ โดยเอาผ้าขนหนูมาทำเป็นเค้กทำเป็นน้องตุ๊กตาตุ๊กตายมีลูกโป่งน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ห้องนี้ค่ะซึ่งเป็นห้องมุมนะคะ ก็ จะได้วิว City View นะคะ ก็จะเห็นทาง BTS เพลินจิตนะคะ แล้วก็ถนนสุขุมวิทค่ะ
ทุกคนคะทางโรงแรมเขาก็จะมีเป็นหนังสือHotel Secrets ของ The Luxury Collection ของทาง Marriott นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในห้อง Living Room นะคะ แล้วก็และนี่ค่ะก็คือเป็นรายละเอียดของ โรงแรมนี้นะคะ
หลังจากเราไปชมห้อง The Athenee Suite กันแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆของโรงแรมกันบ้างค่ะ ว่ามี Facilities อะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ปังมาก แล้วเราขึ้นมาที่ชั้น 4 นะคะ จะเป็นชั้นสระว่ายน้ำแล้วก็จิมค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ก็คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เหมาะกับครอบครัวมาเล่นน้ำเล่นห่วงยางฟลามิงโก้เป็ดน้อยนะคะ แล้วก็ข้างๆสระว่ายน้ำก็จะมีสวนค่ะ ก็สามารถเดินเล่นหรือว่าจ็อกกิ้งที่สวนลอยฟ้าตรงนี้ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะ ทางโรงแรมเขาก็จะมีเป็นล็อกเกอร์แยกชายแยกหญิงนะคะ ก็เอ็มขอพาทุกคนมา survey ห้องล็อกเกอร์ชายกันนะคะ ก็จะมีล็อกเกอร์ตามนี้เลยค่ะ สามารถขอกุญแจได้จากที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องซาวน่านะคะ แล้วก็มีห้อง steam เป็นอบไอน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ปิดอยู่นะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ เรากลับมาที่ชั้น G นะคะ อันนี้จะเป็น Gallery Shop ค่ะ ก็คือจะเป็นร้านค้าที่ขายของ แบรนด์ของทางโรงแรมนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าดีไซเนอร์ที่เขา cooperate ด้วยนะคะ ก็มาออกแบบสินค้าให้ค่ะ อย่างเช่นตัวตุ๊กตาน้องหมีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วมีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่แน่คิดว่าทุกคนกำลังรอรีวิวอันนี้อยู่ใช่ไหมคะ ก็คือรีวิวอาหารเช้าค่ะ ซึ่งอาหารเช้าของที่โรงแรม The Athenee นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะจัดให้ทานที่ The Rain Tree Cafe อยู่ชั้น G นะคะ ก็ห้องอาหารขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ไลน์บุฟเฟ่เยอะมากๆนะคะ กินกันไปจุกๆค่ะ ส่วนวันจันทร์จนถึงศุกร์เนี่ยเขาจะให้ทานที่ The Aurium Bangkok ค่ะ สำหรับใครที่มี Lounge Access นะคะ อย่าลืมมาใช้บริการ Lounge บนชั้น 26 ได้ค่ะ ซึ่ง Lounge นี้เนี่ยเขาก็จะมีดีตรงที่ว่ามีห้องประชุมด้วยนะคะ แล้วก็โต๊ะทำงานค่ะ อุปกรณ์ครบเพียบพร้อมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเครื่องดื่มที่สามารถ free flow ได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือสั่งดื่มได้ตลอดนะคะ พร้อมกับช่วงเวลาที่เป็น afternoon tea นะคะ จะเริ่มตอนบ่าย 2:30 จนถึง 4:30 นะคะ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือเป็น evening นะคะ ก็เริ่ม 5:30 จนถึงทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่มที่สามารถสั่งได้ทั้งวันนะคะ ก็คือ all day drinks นะคะ ชากาแฟ น้ำผลไม้ soft drink แล้วก็เครื่องดื่มพิเศษก็คือพวกโกโก้นะคะอันหนึ่งจะเป็นเมนูพิเศษสำหรับช่วง evening hours นะคะ จะเริ่ม 5:30 ถึงทุ่มครึ่งค่ะ ก็จะเป็นพวกม็อกเทลต่างๆนะคะ อร่อย
โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการติดตามชมไปพักใน EP นี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็น Special Edition นะคะ ก็พาทุกคนมาฉลองวันเกิดกันค่ะ กับThe Athenee Hotel Bangkok นะคะ แล้วก็ใครสนใจอยากจะมา staycation หรือว่าอยากจะมาฉลองวันเกิดกันที่นี่ได้นะคะ ก็เลือกมา พักผ่อนหรือว่ามาฉลองกันที่โรงแรมนี้กันได้นะคะ ก่อนที่เราจากกันไปค่ะ เอ็มขอขอบคุณคุณปลายฟ้า คอยจัดการทุกอย่างให้เอ็มหมดเลยนะคะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณบอลด้วยนะคะ ในการที่พาเราไปทัวร์ในห้องรัตนโกสินทร์ของเราในวันนี้นะคะ พร้อมกับประวัติมากมายของทางโรงแรมนี้นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม YouTube แล้วก็เพจFacebook Page นะคะของ EIM Experience Myself ไปเจอกับตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาทุกคนไปพักกันที่ไหน เดี๋ยวตามกันมาดูกันนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย